ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลากหลายกีฬา NANA Sports อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ รุ่นแหลมศรีสะเกษดวลเดือดโรดริเกซ ชิงเข็มขัดแชมป์โลก WBC เช้า ยี่สิบหก มิถุนายน ส่งแรงใจเชียร์เจ้าแหลมศรีสะเกษ ศรีสะเกษ ศ.รุ่งวิสัย หรือศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น รองแชมป์โลก WBC อันดับหนึ่ง รุ่นซูเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ ที่มีนัดขึ้นชกกับเจสซี่โรดริเกซ เจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท WBC ชาวสหรัฐวัย ยี่สิบสอง ปี สำหรับการชั่งน้ำหนักของเจ้าแหลมศรีสะเกษหรือศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น และเจสซี โรดริเกซ อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดสภาพร่างกายสมบูรณ์พร้อมชก โดยทั้งคู่จะดวลกันที่เทคพอร์ตอารีนาเมืองซานอันโตนิโอ รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา ในเช้าวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทย เจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น อายุ สามสิบห้า ปี มีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร เป็นมวยซ้าย สถิติการชกชนะ ห้าสิบ น็อก สี่สิบสาม แพ้ ห้า เสมอ หนึ่ง เปอร์เซ็นต์การชนะน็อก เจ็ดสิบหกจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเจสซี่แบมโรดริเกซ คู่ชกชาวสหรัฐ ตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท WBC อายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นมวยซ้ายเช่นกัน ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร ชนะรวด สิบห้า ครั้ง น็อก สิบ เปอร์เซ็นต์การชนะน็อก หกสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ้าแหลมเปิดเผยว่าทางด้านของโรดริเกซนั้นยังไม่ค่อยกล้าสบตาด้วยเท่าไหร่ ดูจากรูปร่างบางกว่า เพราะไม่ใช่มวยพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์โดยธรรมชาติ แต่ก็จะไม่ประมาท ตอนนี้สภาพร่างกายสดชื่น ผ่านชั่งน้ำหนักแล้วสบายใจกระหายขึ้นชก คาดว่าพอรับประทานอาหารน่าจะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดถึงหนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ เป็นน้ำหนักที่กำลังดีต่อยได้หนักหน่วง มั่นใจว่าจะเอาชนะโรดริเกซได้ เจ้าแหลมศรีสะเกษยังให้สัมภาษณ์อีกว่า แม้ตนเองจะมีอายุในวัย สามสิบห้า ปี แต่อายุเป็นเพียงตัวเลขและพร้อมต่อการขึ้นชกท้าชิงเข็มขัดแชมป์จากเจ้าของตำแหน่งคนปัจจุบัน ซึ่งทุกอย่างอยู่ที่การเตรียมตัวและฝึกซ้อม ในการพบกับเจ้าของตำแหน่งแชมป์ที่เป็นมวยถนัดซ้าย ก็ซ้อมกับมวยซ้ายไว้แล้ว มั่นใจจะนำเข็มขัดแชมป์โลกกลับมาเป็นของขวัญให้แฟนๆชาวไทยได้อย่างแน่นอน ด้านเสี่ยหุยนายสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์ผู้จัดการกล่าวว่าศรีสะเกษนั้นฟิตพร้อมทุกอย่างราบรื่น มั่นใจว่าทางโรดริเกซจะต้านความแข็งแกร่งและประสบการณ์ที่เหนือกว่าไม่อยู่ และต้องกลับไปต่อยในรุ่น หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์อย่างที่ตั้งใจไว้ ถึงตอนนี้มั่นใจสุดๆว่าแหลมจะเอาชนะน็อกได้ ยิ่งถ้าเจสซี่แบมเดินแรกยิ่งเดินเร็วขึ้นด้วย ขณะเดียวกันฝ่ายจัดแจ้งว่าศรีสะเกษอยู่มุมแดง เป็นมุมที่วงการมวยไทยชอบ เป็นนิมิตหมายที่ดี ขณะที่เจสซี่แบมกล่าวว่าไฟนี้จะเป็นไฟที่ยากและหนักมาก ต้องเจอกับศรีสะเกษที่เคยเอาชนะโรมันกอนซาเลสถึงสองครั้ง ฉะนั้นจะต้องชกให้ดีที่สุด ทำตามแนวทางที่โค้ชโรเบิร์ตกาเซียวางแผนไว้ให้ เชื่อว่าจะเอาชนะศรีสะเกษเหมือนที่เคยเอาชนะคาร์ลอส คูเอดราส คว้าเข็มขัดมาครองได้ นอกจากนี้แมตช์รูมยังเปิดเผยถึงอัตราต่อรองมวยคู่นี้ ล่าสุดปรากฏว่าให้เจสซี่แบมโรดริเกซเป็นต่อศรีสะเกษอยู่